สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังแปรงขนให้หมาอยู่ ก็คือว่าวันนี้นะคะ น้องพิมพ์เปิดเทอมวันแรกอย่างที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือเพิ่งเปิดเทอมขึ้นป หก หรือว่า Year เจ็ด นั่นเอง วันนี้ก็เปิดเทอมขึ้น Year เจ็ด ก็คือเรียน (online) เหมือนทุกๆคนนั่นแหละค่ะ ก็เรียนอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละ ตื่นตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็ วิชาแรกอย่างที่บอก เจ็ดโมงสี่สิบ ครูก็ประชุมไง เขาวันนี้เป็นการประชุม ประชุมยาวมาก แล้วก็มีประชุมแบบเหมือนกับว่าใครกับเปิดเทอมก็จะมีครูใหญ่มาพูดพูด เดี๋ยวลองไปถามเขาว่าพูดอะไรแม่ก็ไม่รู้นะ แล้วก็เรียนวิชานู้นวิชานี้ ตอนนี้ก็มีเรียนทำอะไรไม่รู้เห็นเอาขวดน้ำไปแล้วได้ยินเสียงตุบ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 ไม่รู้ทำอะไรนะคะ แล้วก็มีวิชาพละที่เห็นวันนี้แบบมีแบบมีมาออกกำลังกายด้วยเครื่องอันเนี้ยตรงเนี้ย แล้วให้แม่ถ่ายรูปไปส่งครู อ่ะให้เขาไปเล่า เดี๋ยวให้เขาเล่านะคะว่าเรียนวันแรกเป็นยังไงบ้างของ Year เจ็ด แตกต่างยังไงกับ Year หก ไปเลยค่ะ เดี๋ยวขอแปรงขนหมาก่อนค่ะ
ฟราบสึงอุ้ยเกือบได้เกือบได้ฟราบสึงเอ้ยเกือบได้เกือบได้
เด็กจิ๋วนี่คือการเรียนของหนูเหรอ
การบ้านค่ะ
มันสนุกแบบเนี้ย
การบ้านค่ะ เออมันสนุกจริงๆครูเขาก็จะให้แบบว่าจดว่าแบบว่าใส่น้ำหนึ่งเซนติเมตรมันเป็นยังไงใส่น้ำสองเซนติก็คือเพิ่มทีละหนึ่งเซนติเมตรหนึ่งเซนติเมตรเพิ่ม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 มาเรื่อยๆจนตอนเนี้ยอยู่ที่หกเซนติเมตรแล้วแล้วมันก็ดีมากค่ะมัน
แล้วกี่เซน
ครูเขา
stable สุด
คะ
กี่เซนถึงจะ stable สุดคะ
ก็ประมาณห้าหกนั่นแหละค่ะหรือว่ากำลังดีที่สุดแล้วว่าถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินไปมันก็จะไม่ได้ครูเขาก็จะสอนว่าแบบว่าเรื่องการกะปริมาณว่าแบบว่าถ้าเกิดว่าแบบสิ่งของบางอย่างถ้าเกิดว่าปริมาณมันแบบว่าไม่พอดีมันก็จะไม่ work อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็อันนี้ครูเขาก็ให้ใส่น้ำดูขวดใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะ แหวบ ไม่ได้อะ เออมาหนึ่งสองสาม แล้วพอเรียนเสร็จแล้วครูเขาก็จะให้เอาที่เราจดอะค่ะมาเขียนเป็นเรื่องๆเป็นยาวๆหน่อยนึงอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้ยาวมากมาเขียน
นี่เสร็จแล้ว อ๋ออืม
แล้วการทดลองนี้สอนให้รู้ว่าอะไรสอนให้รู้ว่าอะไรคะ
ฟรา อุ้ยเกือบ การทดลองนี้สอนให้รู้ว่าของบางอย่างมันต้องพอดีกันอ่ะยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอบจะตอบก่อนตอบก่อน ไม่น่าอุ้มมันเลย อ่ะ อะไรตอบตอบตอบป๊าป๊าก่อน
ของสิ่งของค่ะมันต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบปริมาณอ่ะมันพอดีมันต้องพอดีกันถ้าเกิดมันน้อยเกินไปหรือมากเกินไปมันก็ไม่ได้ผลค่ะ
อืม
ประมาณนั้น
แล้วตรงเรียนอะไรบ้างครับ
อ่ะ วันนี้เรียนอะไรบ้างคะ เมื่อกี้พูดไปยัง
เรียนแล้วก็วันนี้มีเรียนก็วิชาแรก
เช้าก็ประชุมใช่ไหมที่หนูบอก
ก็ประชุมคือวันนี้เป็นวันแรกค่ะก็เลยไม่ได้เรียนวิชาภาษาไทย
จริงๆแล้ววันนี้ต้องเรียนภาษาไทย
ใช่จริงๆแล้ววันนี้ภาษาไทยคาบแรกเลยแต่จริงๆแล้วค่ะ
เอาประชุมมากินเวลา
เออเอาประชุมมากินเวลามีคุยกับ form teacher แล้วก็
form teacher คือ
Form teacher แปลว่าอะไรคะ
ครูที่ปรึกษาค่ะ
เออครูประจำชั้นหรืออะไรแบบเนี้ย
เราจะไม่มี ครูอืมแบบว่าไม่ได้มีแบบว่าครูประจำชั้นหรือหรือเป็นห้องประจำชั้นแบบอย่างนั้นแล้วงั้นนะ
ครูที่ปรึกษาอะไรเงี้ย เขาจะแบ่งเป็นกรุ๊ปอ่ะ form teacher ของกรุ๊ปนี้กรุ๊ปนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
คุณแล้วปหกเอ่อ year เจ็ดอ่ะเขาจะมีเป็น
มันก็จะมีกลุ่ม Z
A
กับ Y แล้วก็
X กับ Y ไม่เหรอ X กับ Y
อ๋อ X กับ Y X กับ Y แล้วเสร็จแล้วอ่ะ
X กับ Y น้องพิมพ์เขาอยู่ Y
ใช่แล้วเสร็จแล้วห้องอะค่ะมันก็จะมีแบบว่าภาษาไทยเป็นเจ็ด เอ สอง ภาษาอังกฤษเป็นเจ็ด เอ หนึ่ง อย่างเงี้ยสมมุตินะคะ มันก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเขาก็จะจะ งงมากเลยเนี่ยตอนนี้เพิ่งวันแรกแล้วเพิ่งเพิ่งอันนี้นะเพิ่งมาอยู่
กึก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 เรื่องวันแรก ใช่
เขาเรียกว่าเดิมเนี่ยอยู่ primary อันนี้ขึ้นมาเป็น secondary ระดับชั้นน่ะ ก็เลยจะแบบมีความงุนงงเล็กน้อย แต่ว่าก็
ก็คือ ชั้นหนึ่งมีสองกรุ๊ป X กับ
ใช่
Y
ใช่
แต่เวลาเรียนในแต่ละวิชาเนี่ยก็จะเรียนปนกันไปหมดเลย บางวิชาเรียนกับเพื่อนคนนั้นบางวิชาเรียนกับเพื่อนคนนี้ใช่ไหม
เอ่อ ใช่ใช่มันคือ
ใช่ใช่ใช่
มันจะมีบางวิชาที่รวมกันหมด ไม่มีการแบ่งกับบางวิชาที่แบ่งเป็นเป็นสองห้องอีกอ่ะ
ใช่ อย่างวิชา พี อี อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีแบ่งเป็นผู้ชายพละค่ะ
พีอี คืออะไรคะ
อย่างพละก็จะมีแบ่งผู้ชายกับผู้หญิงก็คือรวมกันใช่แต่ว่าเป็น
พละจะแบ่ง เอ่อแยกแยกเรียนพละชายพละหญิงอย่างนี้
ตึ๊ดๆยังน่ารัก
อ่ะแล้วก็เห็นวันนี้มีอะไรอีกนะวิทยาศาสตร์
วันนี้ก็มีประชุมตอนเช้าวิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ แล้วก็พละค่ะ แล้วก็จบ
วิทยาศาสตร์หรืออะไรคะ
แล้วก็เรียน วาย เอ็ม เขาสอนเกี่ยวกับแบบว่าตอนนี้เหมือนเป็นครั้งแรกครูเขาก็จะแนะนำตัวก่อน แล้วก็มีบอกว่าสิ่งที่ควรทำในแลบอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำต้องป้องกันยังไงต้องใส่โกลฟใส่ถุงมือเพื่ออะไรใส่แว่นเพื่ออะไร
อืม อ๋อนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วก็มีแนะนำหนังสือด้วยนิดนึงค่ะ
อ๋อ
อ่ะแล้วอีกขวดน้ำไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะคะ
ไม่ใช่นี้นี่อีกวิชาหนึ่ง
ไม่ใช่ขวดน้ำนี่ ไอเอ็ม วาย ซี ค่ะ
ฮะ
Inter- International Middle Year Curriculum
คือ
ก็เป็นวิชาแบบทักษะทั่วไปอะไรเงี้ย
เออแบบว่าความรู้รอบตัวประมาณ
<laughs> อ๋
เออใช่ใช่
นี้ประมาณนี้
อปานึกว่านี้คือวิทยาศาสตร์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
แล้วก็ต่อไปเป็นวิชา
หมดแล้วอ๋ออังกฤษอังกฤษ
อังกฤษอังกฤษ ที่เข้าช้าสิบห้านาทีอ่ะเพราะว่าเข้าผิด
อังกฤษอ๋อคือจริงๆแล้วว่าเข้าโค้ดผิดเข้าก่อนเวลาประมาณแบบเกือบครึ่งชั่วโมงนานมาก
บอกนี่แม่แม่
เข้าก่อนเวลานานมาก
หนูนะเข้าก่อนเวลาดูสิเออเออดีดีปรากฏว่าแม่แม่ทำไมสิบกว่านาทีแล้วครูไม่ดึงหนูเข้ากลุ่ม
เออ เออเลทไปสิบกว่านาทีปรากฏว่าอ้าวเข้าผิดเฉยเข้าผิดกลุ่ม
ไหนดูสิเออเช็คเข้ากลุ่มเข้าผิด เข้าผิดลิงก์อ่ะ
กลายเป็นว่าเราสายโธ่
ครูด่าไหม
ไม่ว่าครูไม่ว่า
วันแรกอาจจะงงๆเงี้ยแหละเพราะว่าลิงก์มันเยอะไปหมดเลยอ่ะ
อืม โอ้ปรากฏว่าเข้าไปมีคนตามเข้ามากันเพียบหลังจากหนูเยอะมากเลย
คือครูงงคือครูเขาเขาส่งลิงก์อ่ะคือเดิมเนี่ยนะตอนอยู่เด็กเด็ก
ก็มี
primary เด็กป ห้าเนี่ยเป็นเด็กที่เรียกว่าเด็กเล็กอยู่อ่ะครูประจำชั้นคือมิสโซอี้เขาจะทำสรุปว่าอ่าอันนี้วิชานี้มีลิงก์นี้ลิงก์นี้คือสรุปมาให้เป็นหน้าเดียวกันแล้วกดเข้าได้ง่ายดายอ่ะแต่อันเนี้ย
ตุเล
มันต้องรวบรวมเองแล้วครูก็จะส่งมาแต่ละคนบางคนส่งทางอีเมล
ว บางคน
บางคนส่งทาง Classroom แล้วบางคนใช้
ส่งใน Google Classroom
Zoom บางคนใช้ Google Meet
<laughs>
ใช่
อันนี้ต้องเก่งไอทีไหม <laughs>
เออ คือแบบว่าบางอย่างงงมากอย่างเอ่อตอนยาซิกอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะแบบทุกอย่างก็สู่หมดเลยแล้วครูก็จะแบบว่าก่อนเข้าเรียนครูก็จะส่งลิงก์มาว่า
อันนี้มันมี
don't forget to come to the class อย่างเงี้ย
อืม อันนั้นคือครูจะตามเยอะแต่ตอนเนี้ย
อืมแต่ตอนนี้คือไม่แล้ว
ต้องรับผิดชอบเองเยอะขึ้นแล้วก็จะงุนงงกับลิงก์ของคุณครูมากเลยใช่ไหม
แล้วเรียนยากขึ้นไหมล่ะภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ
ภาษาอังกฤษเรียนอะไรเออเข้าไปเรียนอะไรจำได้ไหม
วันนี้หนูจำไม่ได้อีกแล้ว
เอาอีกแล้วครูแนะนำตัว
เออ
ที่เรียนมันเนี่ย
เรียนหรือเปล่าเนี่ยเพิ่งเมื่อกี้นี่เอง
เรียนแต่ว่าหนูลืม คือแบบว่าวิทยาศาสตร์กับภาษาอังกฤษแต่หนูปวดหัวมากเลยจนหนูลืมไปแล้วอะค่ะ
เหม็น เอ้า
หนูน่าจะเรียน ก็น่าจะคล้ายๆวิทยาศาสตร์นะคะประมาณเนี้ยประมาณประมาณนี้มั้งคะ
แนะนำแนะนำแต่แม่ไม่เห็นครูใส่ material หรือการบ้านอะไรไว้เลยอ่ะ
แล้วก็มี อืมไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีครูแนะนำ วันนี้มันเป็นวันแรก ส่วนพีอี
วันแรก
พี อี คือพละครูให้ทำอะไร
ครูให้แบบว่ามันครูเขาก็จะให้ว่าแบบว่าดู exercise อะไรบ้าง week หนึ่งทำอะไร week สองทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ไปทำเอง
ใช่ให้ไปทำเองไม่เหมือนกับแบบว่า
แล้วก็จด
year year six ที่แบบว่าครูเขาก็จะเปิดคลิปของครูที่ครูออกกำลังกายให้ดูนั่นน่ะแล้วก็พูดไปด้วยแล้วให้เด็กทำตามเลยเปิดกล้อง
และให้เด็กทำตาม
แต่อันนี้เขาแบบว่าฝึกให้เด็กมีความรับผิดชอบต้องซื่อสัตย์อย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบ
อ๋อจะให้ออกกำลังกายเองทุกวันอย่างเงี้ยเหรอทุกวัน
อืมให้เองเลยคือครูเขาก็จะรีบไปแล้วก็ต้องถ่ายรูปมาให้ดู
ไม่ แล้วถ่ายรูปต้องถ่ายรูปด้วย ถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปมาให้ดู
ว่าทำใช่ แล้วก็ให้วัดอัตราการเต้นของหัวใจ before and after ค่ะ
อืม
เฮ้ยก็ง่ายสิ
<laughs> อ่ะ แล้วก็วิชาสุดท้ายก็ เอ็ม วาย ซี ที่ไอ้ฟลิปฟลิปขวดนี่แหละ ส่วนวันอื่นๆเดี๋ยวจะมีอะไรนะลูก มีไทย ภาษาไทย ภาษาจีน
มี Thai music มี geography มีแมนดารินอันนั้นแหละค่ะ
เอ่อมี Western Music อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะ
ประมาณนี้
พอ music มีแยกไทยกับ
คะ
Western ด้วยเหรอ
ใช่ แยกกัน ดนตรีไทยก็จะแบบพวกตีขิมไงครูครูเดิมอ่ะ
ใช่เขาก็จะแบ่งเป็นอย่างภาษาไทยอะค่ะ ถ้าเกิดเป็นของ Year Six นะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นกลุ่มว่ากลุ่มเครื่องแบบว่าคล้ายๆเหมือนแบบว่าเครื่องที่มันเป็นพวกแบบว่าระนาดอะไรแบบเนี้ยกับที่เป็นพวกขิมอย่างเงี้ยสองกลุ่มกัน
สรุปเป็นไงฮะ
โดยสรุปก็ถือว่าก็
เยียเจ็ด
ก็ก็โอเค แต่ว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยไม่เข้าใจเลยอุตส่าห์จะได้เดินเรียนแล้วแท้ๆประสบการณ์เดินเรียนเนาะก็ยังจะต้องมานั่งเรียน (online) อีกเป็นเพราะโควิดนะ
ก็เดี๋ยว
ยอง
เดี๋ยวก็จะได้ไปแน่นอนแหละ
แต่ก็ดีนะคะ ได้ใช้ชีวิตอยู่กับยอง
อ่ะเดี๋ยว
ยองก็อยู่หน้าห้องรอพี่พิมพ์อยู่รอพี่พิมพ์อยู่
แม่กำลังแปรงขนให้น้องอยู่ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ ลากันไปก่อน
อุ้ยมาหาพี่พิมพ์หน่อย
นี่ทำเสร็จยังคะ
อ๋อเดินเรียนนี่มันจะเหมือนในหนังฝรั่งไงใช่ไหม
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
high school แบบหนังฝรั่งอ่ะว่าช่วงเบรกก็จะเด็กเต็มทางเดินใช่ไหม
รวมมาเออ
พอออดปุ๊บก็เจอครูเข้าห้องกันไป
พากันเข้าห้องไปเออ
ประมาณนั้นประมาณนั้นค่ะ
แบบนั้นอ่ะเดินเรียนแบบนั้นอ่ะ
ใช่
ประมาณนั้น
อืม
ใช่
ประมาณนั้นประมาณนั้นโอ๊ยทำไมมันนิ่งจังเลย
ฮะ
อ๋อ มันกลัวแม่สางขน ยอง
อ่ะอ่ะลาท่านผู้ชมไปก่อน
อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายอย่าลืมให้กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย